สบายดีพี่น้องมือสักครู่ทุกคนนะจ้ามันมีโอนกับฮะกับมาแตะนะมาแต่เพื่อนโอ,อนใหญ่เลยพี่น้องเลยออันประเพมเผักนูมาห้โอนใหญ่กันเลยไปควนนูให้เพื่อนพี่น้องกัสซีมาเวาเรื่องอาการของตัวเองมันนี่กัรููสึกว่าใครกลัวเมื่อวานนี่ร้ายพี่น้องใครไครห้าย,า,ยายเลยแหละแบบมันกับบ่นักกระต้นกัโตไปได้มิแต่เฮาเจ็บแขนนี่พี่น้องเฮาเจ็บแขนเท่าปวดแล้วก็ยังยังเจ็บหัวอยู่น้อยนึงพี่น้อง อาการของไปสีดวัคซีนมาวันที่สามเลยพี่น้องเด้อถือรู้สึกว่าที่ขึ้นเลยพี่น้องเดอ้อคลิปนี้กับ่มียังร้าคลิปนี้อุ่นกับสิพานา้งน่อยไปทาธุระพี่น้องแล้วก็สีมาอัปเดตชวนพักเนาะเมื่อวานนี้กะบบ่ได้ฮดพักมืดมือเลยพี่น้องแล้วก็อุ่นกับา,ากับมาฮดวังมาแต่เธออนใหญ่นี่อนกับฮดแล้วแล้วก็สิไปอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเลย,ว,ยว่าตายบ่รือบพตาย คื้นโม,มกุกะเหี่ยวไปร้ายเติบเดือพี่น้องเพาราะว่าห้อบนนี้หดมืดมืดตอนเศร้าตอนแรงกรับบนนี้หดน้องอุ่นกะเมื่อยแน่เม,มื่อวานนี่ก็เลยบนเดือหดเดือพี่น้องเลยอ่าสิบผ้าน้อยไปทำธุระนี่ก็สิบผ้าเพิ่นไปเสียค่าไฟเด้อพี่น้องแล้วก็อ่าเงินเดือนยูทูปเพิ่นอกอ,นนอ,อกกัสิไปเอาเงินเข้าบัญชีไว้เพิ่นก็ได้กัเล็กเล็กน้อยน้อยบอรายดอกพี่น้องเข้าวไว้เพิ่นก็ได้แล้วก็ อุ่นกะสิมาอัปเดตสวนพักนี่แหละแล้วลก็สิพาน้องน้อยไปกกอันทำธุระกะสิอาบน้ำอาบน้ำจะก่อนเพราะว่าากมาแต่บ้านอุ่นใหญ่พี่น้อยก็สิไปอัปเดตเพราะว่าเมื่อเช้านี้ได้พูดพักกับพ,พ,พักเสริมที่มันเหลืออุ่นปลูกนะเนาะอุ่นผักหอมบักผักหอมลาบอุ่นก็ไปปลูกอยู่วันนั้นสวนอันไปปลูกใส่อันนานพักต้นพักหอมเปย์นะพี่น้องด้ว่าพักไปเรื่อยกั เราติดตามไป,ไปน้ำกันเนพี่น้องเด้อว่าสีพื้นบ่หรื่าตายพี่น้องจะตายหรือว่ามันพื้นไปเบ่งน,นํำกันเ้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจึงสีอาบน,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 น้าอาบในโอนกระสิผพานางน้อยไปทำธุระไปเบ่งนํำกันเลยพี่น้องว่าน,นี่กาไปเพิ่นเข้าเพิ่มชเพิ่นออกอันออกจากมันหัวบวัดหัวิมมึง แบงงัวขุเข่ามาพี่น้องขเข่ามากินกุ้งมัเพุดนี่เด้ใบเหี่ยนเลยยอดก็เหี่ยนเลยกินมออนังพุดแล้วก็มะเขืออันนี้มะเขือคืนเลยพี่น้องเด้อกินใบกินยอดมันกับกุดน้ํนาน้ํามะเขือนี่บวบปากปากพะพี่น้องพี่น้องว่าบอกทั้งงวัวทั้งแบงเขามากิน,นเลยกุ้งมัเพุดนี่ก็ก,นนกินพี่น้องกุดเหี่ยนจนมด ค่ะแต่บอกกินตัวของอ้นปู่ออก่นอะไรเขไปกินของอ้นปู่อ้นสีหายเลยปู่ประเณเพื่อสติดเพื่อสิเป็นบะไรง่ายๆนี่ก็เป็นผักหอมลาบนะพี่น้องนคือว่าคือว่าฟื้นแล้วพี่น้องเด้อฟื้นคือว่าอ่อนคือว่าฟื้นมาตายพี่น้องผ้นกันได้หดพักในหดมือเสานี่ ฝนตกมาคืนนี่ก็ตกบนแห้งพอดีอ้ามาแลวกับแบบฝนตกกายพี่น้องแรนมากละกับจากพเดียมันก็ไปถือว่าฟื้นบตายเพระหอมลอมาบเทาพี่น้องเลยมาบเดชพี่น้องเบ่งนาะสองซัมเมออาเบชเทน,นึงกม็มาเพจเทาใขรแต่แบสผมมากินใครแต่มันกินอยู่ทางนอคพี่น้องเขาไม่กินตรงปูกนี่ได้อนสินได้นั่งให้บริจาคถือว่าบตายได้พี่น้องเด้ กุมภีดี่เฟินแต่เฟินถ้าตาดนขันเนะเลยแดดครับแต่ว่าเบิ่งพักกันพักนั่งตูครับก้มที่หนึ่งีพี่น้องอันนี้นนก็ยอดบ่มียอดมีกันนั่นตะเพิ่นตาย นกระต้นที่สองพักนางตูขึ้นหอดบ่อยากมีรอดรั่วเบกกินบ่พี่น้องนี่ฮะที่สามด้วพี่น้องกับที่สี่กัที่หา้าพักเมืองพักเธอบะตายเน่าพื้น,นกัะผักนางตูด้วยพี่น,อน้องนี่มันทำต้นน้อย อาต้นอ่อนปลูกไก่กันจะเปเบิ่งรักหอมลาบที่อ้อนมาปลูกใส่พี่น้องโอ้ยเสื่อมเลพี่น้องเฮงเหี่ยวไงะผักหอมเปรีหอมลาบเฮาผักหอมเปรีเฮาถือว่า,วาเปลี่ยนอย่างเลยพี่น,อน,น้องเลยเดือดเปลี่ยนอย่าง นกับพิดีเอาพหอมรับมาแซมมาแซมใส่ที่โอนซื้อมามันเหลือปลูกเนหันหลพี่น้องโอนมาปลูกใส่ตัวนี้เธอว่าปตายเนาะพี่น้องเนาะเธอว่าพื้นพ้หอมรับเนี่ยโอนมาสีปลูกพ้หอมป้อมนำพ้ะหอมป้อมมาสีปลูกใส่บ้างนี่ปลูกตามแคมเนี่ยพี่น้องพ้หอมรับพ้หอมบัวโอนสีสะดินมา แล้วนีสิถ้าคลิปให้พี่น้องเบิกอีกเธอหนึ่งสะ,สะสะดินมาเพียงเดียวเลยสิเหตุเป็นนานพักบัวในน้อยเพราะได้เก็บกินน่และค่ะพอหอมป้อมในวังนี้แหละสิปลุกทั้งแคบมาพี่น้องแต่มีแต่พยายามอัดตูหวัวหละบัวอัดละแบ้เขามากินนี่นะ็บมาเพชรกุดเหี้ยนมากโกมาเขือมัอมกไงนี่พี่น้อนี่ก็ บน,นอนอาณาไม้นี่ค่ะพี่น,อน้องอินก้าอนามัยได้ลายเติบก็อ,อ้นอยังพันเดียวเสียหนาออกไปว่าเสียหนาออกไปอยู่เสียหนาออกไปบางทีก็เสียนไปเสียทางแก้มหัวออกจากน้อยหนึ่งพี่น้องเพราะว่าอ,อ้นสีกลนันต้นอันนี้ต้นหมักนงนมด้พี่น้องนี่ดิหนึ่งต้นพี่นอ้องสองต้นสามต้นพี่น้องเย อันนี้จะเป็นต้นเนื้ต้นหม่เพชรประจักษ์นี่ค่ะเอาไปปลูกข้างนอกบุหรี่เรามีอันต้นหม่องงมสามสี่ต้นเนี่ยกับในนี่เลยต้ากกมกเพชรเหยียนมาเลยพี่น้องเห็นบ่นี้นะพี่น้องถ้าเห็นในคลิปก่อนๆอ่อนเราสิเห็นงามดกขนาดเลยต้นหม่เพชรต้นนี้พี่น้องบัดนี้แบเอาไปกินแล้วพี่น้องเยมันก็ต้นหม่องงมเลยพี่น้องเด้อสิกลงไปปลูกอ่อนกัน ให้ตัวเองแข็งแรงก่อนพี่น้องยังยังไม่เมื่อยยังลอยๆอยอยู่แล้วก็มีต้นในจักเม็ดกกอีกอย่างพี่น้องเนี่ยเป็นจุ่มจุกันอ้นเบิ่งนี้คือต้นหมักนะต้นหมักหมักนะหมักนาวนะพี่น้องอ้นเบิ่งคือต้นหมักนาวมันก็สีออกไปปลูกต่างหากมันจุ่มกันโพดในนี้ก็ได้บหัวต้นอย่างบ่บ่แเม่นหมักกันนาวกับเม่ดนะนะ ต้นใบมะกรูดบอกพี่นออ้องแบบเสดาต้นเพชรต้นนียแบะเอาไปกินเจได,ด้ดิต้นบ้างามเลยพี่น้องเลยอันนี้ก็มาเครือคืนนี่ก็ได้เครือคืนนี่กับต้นงามแบะเอาไปกินจนหมดเลยจมองเล,เล,เลือหดใบพี่ลูกเลยแบะนี่พี่น้องเยนี่ก็แดดจัดขนาดเลยวันนี้อ้อนกสิปะ่ะ หาอ,อํานาจอํานาจพานางน้อยไปทําธุระข้างนอกแล้วจะพี่น้องเดี๋ยวมาก,กับพอดีแหละโอ,อนผลกำลังปิ้งนูอยู่พี่นอ้องโอนครัวเผิ่นไปคนปิ้งพานางน,น้อยทําธุระมากละกะพอดีกินปิ้งนูกับเผิ่นเลยเดี๋ยวโอ,อนคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อผิพลาดประกันได้ก็ขอโทษขอพานในเอฟซีมาสุข,ขุทุคนโอ,อนกับขอบใจเอฟซีที่เขามาให้กําลังใจแล้วก็เขามาหลับจมหลับพังคลิปเนาะจบจบคลิป ขอพระคุณหล,ลายๆโอนก็ขอให้เอฟซมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นควัญเงนเด้อขอให้สุขภาพภัณละมาก,ก่อนพี่น้องแข็งแรงไปส่มาสาก็ให้ระมัดระวังช่วงนี้โควิดกระ,ะบาดแห่งทางลาวทางไทยกับพี่น้องเลยทางต่าง,งประเทศกะขอให้โชคดีมาจู่ทุกชุกคนคลิปนี้กล็ลาไปก่อนเลยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามุอนมหาชายัยเนเดจ้าพี่น้อง